สวัสดีครับอ่ามารีวิวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นท่อที่เสร็จนะครับ เสร็จอ่า test ทดลองนะครับ ทุกตัวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็คือ เสร็จพร้อมที่จะส่งนะครับ ตีตาพ่นสีนะครับมาดูตัวท่อนะครับ ท่อทุกตัวรับประกันนะครับ หลังการขายครับถูกการ test ทดลอง ทุกตัวครับ ดูครับทรงสวยๆครับท่อรับประกันครับ มาตรฐานแน่นอนดูรอยเชื่อมนะครับ นี่ครับกัดน้ำยาทุกตัว คุณภาพเน้นๆนะครับ ขึ้นแต่งตัวต่อตัวนะครับ เราทำกันเองนะครับ ไม่ได้จ้างลูกน้องนะครับ ทำตั้งแต่ทุกอย่างครับ ตั้งศูนย์ทุกอย่างครับ แล้วก็ทดลอง test นะครับท่อมันจะผิดเพี้ยนไปไหนไม่ได้นะครับ แต่มาดูครับรีวิวนะครับ ก็เราจะมี วินที่ให้ไปนะครับ เป็นวินเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ จะเป็นเจ็ดติดหก หกติดห้าแล้วแต่เลยครับ อันนี้ก็มีหูดึงเชือกให้สองฝั่งครับ สองฝั่งเลยนะครับ บางทีลูกค้าไม่สะดวกครับไปกับสายพานเครื่องครับ เครื่องอยู่อีกแถบหนึ่งอ่ะก็สามารถใช้ได้ทั้งสองทางเลย หรือว่าถ้าลูกค้าไปใช้ตัวค้ำนะครับ ให้แนะนำค้ำใต้นี้นะครับ ใต้นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เนียนๆครับ ดูรอยเชื่อมครับ มาตรฐานทุกตัว ดูรอยเชื่อมครับ กัดน้ำยาให้เห็น ถึงคุณภาพของสแตนเลสแท้เลยครับ สามศูนย์สี่ทั้งใบนะครับ หนาอ่าหนึ่งจุดห้าครับ ตั้งแต่ปากท่อนกลางยันตูด หนึ่งจุดห้าทั้งหมดครับ แล้วก็ตัวดักน้ำครับ จะหนาเป็นพิเศษครับ ยกก็ค่อนข้างหนักหน่อยครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า ก็จะมีตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาหน้าหนึ่งตัวนะครับ ลูกปืนในนี้สามตัวนะครับ ซีลระบบสองชั้นนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องอัดจระบีนะครับ เราใส่จระบีไปหมดทุกตัวแล้วนะครับ ใช้งานได้เลย สักสามสี่เที่ยวครับค่อยอัด ช่วงท้ายก็จะเป็นบูทท้ายนะครับ เป็นบูทไม้นะครับ แล้วก็มีบูทข้างในเป็นบูทยางหนึ่งตัวนะครับ ก็มีหูยกข้างหลังให้ครับ เพื่อความสะดวกเวลายก เวลาเดินมันจะไม่ติดกลวยนะครับ ถ้าเรายกช่วงเนี้ย เดินมันจะสี่ขานะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นลูกกลวยสิทธิบัตรนะครับ มีเราเจ้าเดียวแน่นอนครับ สังเกตครับ จะไม่มีขอบตะแกรงนะครับ ก็จะมีรอยอ่า ชั้นข้างในอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นกันน้ำย้อนครับ ก็จะประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดครับ สนใจก็ติดต่อโทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สอง เก้า เก้า นะครับ พร้อมให้บริการนะครับ สามารถโทรจองคิวได้ครับ เราไม่ได้รับมัดจำมัดจำนะครับ ก็ลงชื่อลงคิวกันไว้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือว่ามาดูที่อู่เราได้นะครับ อ่าอยู่แถว วัดบางเลนนะครับ วัดบางเลน วัดบางเลนอำเภอบางเลนครับ เทศบาลหนึ่งซอยสี่นะครับ ตรงเข้ามาเอ่อเลยลงหล่อพระมา เลยลงหล่อพระมานะครับ จะอยู่บ้านหลังที่สองนะครับ ก็เป็นอู่เรา บ้านๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจจะมาดูการทดลองครับ ก็ฝากผลงานเราไว้ด้วยครับ กับท่อสูบน้ำช่างชัยบางเลนครับ รีวิวให้ดูครับวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ